ครับสวัสดีครับผมนักศึกษากศน.ตำบลบึงพะไล อาสาธิตการทำเฟอร์นิเจอร์จากยางรถยนต์เก่า การทำเฟอร์นิเจอร์จากยางรถยนต์เก่า เพราะว่ายางรถยนต์เก่ามันมีปัญหาเรื่องลูกน้ำยุงลายและสิ่งแวดล้อมไม่ดีนะครับการทำเฟอร์นิเจอร์ยางรถยนต์เก่าเราทำที่ฐานการเรียนรู้ ของกศน.ตำบลบึงพะไลเราปราชญ์ชาวบ้านท่านก็จะมีการแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ กับการทำเฟอร์นิเจอร์จากยางรถยนต์เก่า
ครับสวัสดีครับผมทองพูนขันแก้วนะครับปราชญ์ชาวบ้านนะครับ เครื่องมือของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ชิ้นแรก ที่จะแนะนำสำคัญที่สุดก็คือสว่านครับ สว่านเพื่อ เจาะรูไว้ร้อยเชือกนะครับนี่คือชิ้นแรก ชิ้นต่อมาตลับเมตรนะครับ ดินสอ แล้วก็จะมี สว่านหัวสกรูนะครับ หัวสกรูหัวนับ แปดเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมนะครับเบอร์แปดส่วนมากจะใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สว่านมือถือหัวสกรูนะครับ แล้วก็จะมี ลูกลูกหมู สีแดง ตัวถัดไปก็ เครื่องตัดนะครับเครื่องตัดไว้สำหรับตัดไม้ไผ่ตัดไม้นะครับ อุปกรณ์เราก็มีเชือกมีไม้ไผ่มี ยางรถยนต์นะครับที่ไม่ใช้แล้วที่มันทิ้งเกะกะนะครับ อุปกรณ์และเครื่องมือเราก็จะมีประมาณนี้นะครับเมื่อลืม แนะนำไปนี่คือตัวตัวตัดไม้นะครับตัดไม้ที่ให้เป็นวงกลม เรียกว่าไลเตอร์ ถ้าไม่มีเราก็จะสามารถใช้ เลื่อยจิ๊กซอว์แบบมือก็ได้นะครับ
วิธีขั้นตอนในการทำนะครับเข้าหลักการพอเพียงนะครับเราก็จะมีการวัดระยะ ให้เหมาะสมกับ ชิ้นงานที่เรา ได้มานะครับอย่าง ยางรถยนต์เราได้มาเราก็จะมาดูระยะในการเจาะ ว่าเราจะเจาะประมาณไหน ขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับว่าชอบหนาชอบถี่นะครับเราก็วัดระยะเอาเองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อเป็นการวางแผนในการทำวิธีการเจาะที่เราวัดขนาดเอาไว้นะครับ การเจาะก็เจาะแบบช้อนนิดนึงเพื่อในการร้อยเชือกจะได้สะดวกนะครับจะร้อยไม่ยากขั้นตอนในการ ร้อยเชือกแล้วก็จะนับรูแล้วก็ กะระยะ เชือกว่าเราจะใช้ความยาวของเชือกเท่าไหร่นะครับดูจากปราชญ์ชาวบ้านท่านจะแนะนำวิธีการ วัดระยะเชือก นะครับ เพราะว่า มันต้องทำให้เหมาะสมกับการใช้ระยะเวลาที่เราต้องใช้แล้วก็ ระยะของเชือกที่เราต้องใช้ด้วยนะครับ ทั้งสองอย่างต้องสมดุลกัน นะครับ เราก็จะร้อยไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราจะหาระดับความเหมาะสมแล้วก็ เชือกเราก็บีบหัวไว้เรียบร้อยเพื่อ ใช้เวลาในการทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ ทุกอย่างเราจัดตารางไว้แล้วว่าเราจะต้องร้อยจากไหนไปไหน นะครับ มันก็จะเข้ากับหลักการว่า มีเหตุผลนะครับว่าเราใช้เวลาในการทำ อย่างเร็วนะครับ เพราะขั้นตอนในการทำเราก็จะมีการวางแผนไว้แล้ว นะครับมีภูมิคุ้มกันที่ดีการวางแผนการดำเนินงานนะครับ มีความ ระมัดระวังในการปฏิบัติงานนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะครับออกแบบ เอาออกแบบได้ว่าเราจะร้อยไป แบบไหนมันขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับเพราะงานนี้เกี่ยวกับความสวยงามและศิลปะ ในการ ทำงานและความชอบของเราด้วยนะครับครับผมสาของเรากำลังตั้งยางขึ้นเพื่อ สะดวกในการร้อยเชือกนะครับเพราะว่าการตั้งมันจะ ทำให้เราทำงานง่ายนะครับสอดง่ายดึงง่ายนะครับทำเสร็จแล้วก็จะออกมารูปร่างแบบนี้นะครับ ดูสวยงามนะครับเราก็ต้องดูว่าความถี่ความห่างความเหมาะสมเราโอเคแล้วนะครับต่อไป
อย่างนั้น
เราก็จะมาเข้าขั้นตอนในการประกอบชิ้นต่อไปนะครับ
ก็วางแผนนะ ไปการวางแผนที่เราจะใส่ขาของเก้าอี้นะครับ เราก็ต้องมาวัดขนาด ขนาดของ ยางสองเส้นนี้ เราจะเอาขาเท่าไหร่ เราต้องมาวัดยางสองเส้นนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่า ตัดไม้ไว้หมดมันมันเส้นของยางมันจะมีหนามีบางนะครับ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเราก็ต้องมาวัดยางนี้ก่อนว่า สูงประมาณสี่สิบเซน พนักพิงเท่าไหร่ เอาพนักพิงมาตั้งนะครับตั้งต่อมานี่คือ ขาคู่หลังนะครับ เราจะเอาสูงมาขนาด ตรงที่นั่งนี่สี่สิบเซนแล้วนะครับ มาผนังอีกนี่ประมาณเจ็ดสิบเซนเราก็ตัด ขาหลัง
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
หน้าสี่สิบ
ขาหน้าสี่สิบนะครับตัดไม่ใช่สี่สิบนะครับเราต้องเผื่อขึ้นมาตรงนี้ด้วย ตรงนี้สี่สิบขึ้นมาอีกนี้ประมาณ ยี่สิบเซนนะครับ เพราะฉะนั้น ขาหน้า หกสิบเซน ขาหลัง
แปดสิบ เจ็ดสิบเก้าสิบ
เจ็ดสิบครับ เพราะว่า ครับขั้นตอนการวัดขั้นตอนแรกเราก็ต้องมา ตัดหัวไม้ออกก่อนนะครับเพื่อจะเพื่อเราจะได้วัดง่ายๆขึ้นนะครับตัดหัวไม้ออกก่อนหลังจากนั้นก็ ตลับเมตรดึงมาเลยครับ แปดสิบอยู่ตรงไหน ที่ที่ส่วนที่เราวัดไว้เมื่อกี้เนี่ยเราพอดีแปดสิบอยู่ตรงไหนก็ขีดตัดเลยครับ
ครับวิธีการประกอบนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ยางเส้นเดียวมันจะต่ำไปทำให้เรานั่งลำบากนะครับ เพื่อความเหมาะสมเราก็เอามาอีกเส้นหนึ่งเพื่อประกอบกันให้มันสูงระดับเรานั่งพอดีนะครับเราต้องการให้ว่าเรานั่งแล้วพอดีสะดวกสบายในการนั่งนะครับ เราก็จะประกอบยางเข้าหากันนะครับ เพราะยางแต่ละเส้นเราจะเจาะรูเพื่อให้ระบายน้ำด้วยนะครับตอนนี้เป็นขั้นตอนในการประกอบยางสองเส้นเข้าหากันนะครับ เราได้มาแล้วเก้าอี้ หัวโล้นที่เรานั่งสบายๆนะครับแต่ เราต้องการให้มีความสวยงามมีพนักพิงเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับยางรถยนต์นะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำให้สวยงามและก็มีมูลค่าเพิ่มนะครับ เราก็จะมี อุปกรณ์ก็จะมีไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ เราก็จะมาเจาะรูซึ่งเราวัดมาได้ขนาดแล้วเราก็จะมาเจาะรูเป็นรูกลมนะครับเพื่อ ให้ตัวขาล็อกเข้าหากันนะครับขั้นตอนนี้ก็เราก็จะใช้ตัวเจาะรูนะครับเจาะนะครับพอต่อไปเราก็จะเป็นการประกอบ อ ชิ้นส่วนขาเก้าอี้นะครับแล้วก็พนักพิงนะครับประกอบอส่วนขาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาประกอบปลามาประกอบเป็น เก้าอี้ที่เป็นชุดนะครับ ที่มีพนักพิงนะครับ มาดูการประกอบ เข้าหากันระหว่างเก้าอี้กับพนักพิงนะครับ เพื่อความสวยงามครับผมครับนี่คือผลิตภัณฑ์จากยางรถยนต์เก่านะครับ ที่จะทำให้มีความมั่นคง ในสี่มิติอย่างยั่งยืน ด้านวัตถุและเศรษฐกิจ ได้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากยางรถยนต์เก่านะครับที่สวยงามมันก็จะสร้างอาชีพรายได้ให้กับตนเองหรือไม่เราก็ทำใช้ในเฉพาะครอบครัวของเราก็ได้นะครับด้านสังคมเราก็จะได้ทำงานกันเป็นทีม มีความ ร่วมมือระหว่าง คุณครูกับลูกศิษย์นักศึกษานะครับ เพื่อความช่วยเหลือแบ่งปันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับด้านสิ่งแวดล้อมเราก็จะช่วยลดมลพิษภาวะซึ่งยางรถยนต์เก่าเราไม่ต้องนำไปเผานะครับเรามาสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้เป็นเก้าอี้สวยงามก็ได้นะครับ ส่วนด้านวัฒนธรรมเราก็จะมีความเข้าใจในวัฒนธรรมความช่วยเหลือ เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับตามแบบวิถีไทยนะครับ ผมกลุ่มนักศึกษากศนตำบลบึงพะไลนะครับขอจบการบรรยาย ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ